As a teacher, we inspire, we make impact, and we listen with heart. สวัสดีค่ะ ครูแบม พรพิมลก้อนแก้ว ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียน Khamthieng Anussorn ค่ะ นวัตกรรมที่ครูแบมได้พัฒนาขึ้นนะคะ ก็จะมีชื่อว่าการพัฒนาทักษะการพูดภาษาอังกฤษ โดยใช้ปัญญาประดิษฐ์ Buddy AI ผ่านการเรียนการสอนภาษาแบบสร้างสรรค์ผลงาน TBLT บูรณาการแหล่งเรียนรู้ชุมชนเมืองนะคะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนคำเที่ยงอนุสรณ์ค่ะ จากการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมานะคะครูแบมพบว่าผลสัมฤทธิ์ด้านการพูดภาษาอังกฤษยังไม่เป็นไปตามที่ครูแบมคาดหวังครูแบมสังเกตเห็นเด็กๆหลายคนนะคะเขารู้คำศัพท์รู้ไวยากรณ์รู้โครงสร้าง แต่เขาไม่กล้าที่จะพูดออกมาค่ะครูแบมเลยคิดว่าถ้าอยากให้เขาใช้ภาษาได้จริงๆนะคะต้องเริ่มจากการพูดเพราะการพูดไม่ใช่แค่ทักษะภาษาแต่มันคือความกล้าที่จะสื่อสารออกมาค่ะ Buddy AI นะคะมันคือแนวคิดที่ครูแบมเนี่ยไม่ได้มองว่า AI เป็นเครื่องมือแต่มันเป็นเพื่อนของเด็กๆที่อยู่ข้างๆเขาให้เขาได้ฝึกพูดได้ตลอดเวลาที่เขาต้องการค่ะครูแบมก็ลองหลายตัวมากๆเลยนะคะบางตัวมันดีนะคะแต่มันยังไม่ตอบสนองกับเด็กเท่าไหร่ค่ะสุดท้ายเราได้มาลอง Gemini นะคะลองแล้วรู้สึกว่ามันใช่เลยอันนี้แหละค่ะเป็น Buddy AI สำหรับเด็กๆโรงเรียนคำเที่ยงอนุสรณ์ของครูแบมนะคะเพราะว่ามันตอบได้เป็นธรรมชาติเข้าใจคำถามเด็กๆนะคะแล้วก็ใช้ง่ายที่สำคัญเลยนะคะใช้ฟรีค่ะ ค่ะสำหรับ TBLT นะคะมันเป็นแนวการเรียนการสอนภาษาที่เน้นให้ผู้เรียนได้ใช้ภาษาเพื่อลงมือสร้างสรรค์ผลงานหรือเราเรียกว่า task นะคะอย่างมีเป้าหมายนั่นเองภาระในที่นี้นะคะมันไม่ได้หมายถึงแบบฝึกหัดธรรมดาค่ะแต่มันคือกิจกรรมที่จำลองการใช้ภาษาในชีวิตจริงเช่นให้นักเรียนไปสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวนะคะการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวการวางแผนทริปเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ TBLT นะคะมันจะประกอบไปด้วย 6 ขั้นตอนค่ะซึ่งใน 6 ขั้นตอนนี้นะคะผู้เรียนจะได้ฝึกทักษะผ่านการลงมือทำนะคะเด็กๆเนี่ยจะไม่ได้เรียนรู้เพื่อจำค่ะแต่จะเรียนเพื่อใช้ภาษาในสถานการณ์จริงค่ะ เหตุผลเลยก็คือโรงเรียนคำเที่ยงอนุสรณ์ของเราค่ะอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่เลยค่ะรอบๆโรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้เยอะมากมายไม่ว่าจะเป็นกาดหลวงไนท์บาซ่าวัดวาอารามครูแบมเลยคิดว่าถ้าเรานำสิ่งที่อยู่รอบตัวมาบูรณาการกับ task ที่เด็กจะได้ทำมันจะทำให้เขารู้สึกอินไปกับเนื้อหาและกิจกรรม สำหรับวัตถุประสงค์นะคะมีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันค่ะ คือ 1. เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ แล้วก็ข้อ 2 เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการพูดภาษาอังกฤษก่อนและหลังเรียนค่ะ 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียน หลังจากที่นวัตกรรมผ่านการตรวจสอบคุณภาพโดยผู้เชี่ยวชาญแล้วครูแบมก็ได้นำลงสู่การปฏิบัติผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งหมด 12 แผนด้วยกัน ในช่วงแรก นักเรียนจะได้ทำความรู้จักกับ AI ค่ะ เทรนให้ AI รู้จักกับ User เรียนรู้โครงสร้างประโยค prompt ต่างๆ ที่ใช้โต้ตอบกับ AI ค่ะ จากนั้นนักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับแหล่งเรียนรู้ในชุมชนเมืองเชียงใหม่ เมื่อมีข้อมูลพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนจะฝึกบทพูดสถานการณ์ท่องเที่ยว โดยใช้ AI ที่เปรียบเสมือน buddy ต่อมาก็จะเข้าสู่กระบวนการสร้างสรรค์ผลงานค่ะ นักเรียนจะต้อง role play นะคะ แสดงบทบาทสมมุติสถานการณ์ท่องเที่ยว แล้วถ่ายทำคลิปวิดีโอ แปลงเป็น QR code ใส่ในพวงกุญแจค่ะ นักเรียนยังได้ซ้อมสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวนะคะ ก่อนที่นักเรียนเนี่ยจะออกไปยังแหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียน เพื่อสัมภาษณ์และแจกพวงกุญแจให้กับชาวต่างชาติค่ะ สุดท้ายนักเรียนจะกลับมาวิเคราะห์ข้อมูลจากการสัมภาษณ์ และนำเสนอผลงานของตนเองในห้องเรียนค่ะ ผลที่ออกมานะคะ ดีมากๆเลยค่ะ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ครูแบมตั้งใจไว้ค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ผลสัมฤทธิ์ทางการพูดภาษาอังกฤษก็สูงขึ้นชัดเจน จากที่ไม่กล้าพูดนะคะ เด็กเริ่มพูดได้อย่างมั่นใจมากขึ้น และที่น่าภูมิใจก็คือเด็กนักเรียนของเราค่ะทำคะแนนโอเน็ตด้านภาษาอังกฤษสูงกว่าระดับประเทศค่ะ และยังมีนักเรียนได้เป็นตัวแทนโรงเรียนไปแข่งพูดภาษาอังกฤษทั้งเวทีของภาครัฐและเอกชน เหนือสิ่งอื่นใด เด็กๆ มีความสุขกับการเรียนภาษาสำหรับครูแบมเองนะคะ การที่ได้เห็นนักเรียนเติบโตจากห้องเรียนของเรา มันทั้งดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากๆค่ะ เอาจริงๆเราไม่ได้มองว่ามีปัญหาค่ะ เรามองว่ามันเป็นความท้าทายมากกว่าหนึ่งเรื่องในที่ท้าทายที่สุดก็คือการวางแผนด้านเวลาค่ะ เพราะตอนแรกเนี่ยเราวางแผนไว้ค่อนข้างที่จะสวยหรูเลยนะคะ ว่าแต่ละแผนเนี่ยจะใช้กี่คาบจะจบตรงไหน แต่พอลงสนามจริงเท่านั้นแหละค่ะ เด็กบางกลุ่มใช้เวลามากขึ้นกว่าที่คิด บางจุดจะต้องกลับไปซ้ำและยังไม่แน่ใจ เราก็จะต้องไปทบทวนให้เด็กค่ะ แต่เราก็ไม่ได้กดดันตัวเองนะคะ หรือกังวลกับมันมากเกินไป เพราะเข้าใจว่านวัตกรรมในห้องเรียนจริงๆอ่ะมันจะต้องยืดหยุ่นแล้วก็ปรับตามสถานการณ์ได้ค่ะ สิ่งที่ครูแบมเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือเกิดความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แต่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในห้องเรียนค่ะ จากเด็กที่ไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษเลยนะคะ ก็กล้าพูดมากขึ้น เริ่มจากเขาฝึกพูดกับ AI สู่การพูดกับเพื่อน พูดกับผู้ปกครอง เด็กบางคนนะคะ สามารถเดินไปพูดกับชาวต่างชาติได้เองเลยค่ะ เด็กเกิด attitude ที่ดีต่อวิชาภาษาอังกฤษ รวมถึงเราได้รับการสนับสนุนจากผู้อำนวยการเป็นอย่างดี ครูในกลุ่มสาระเองก็สนใจนวัตกรรมนี้ครูแบมนะคะ ได้เผยแพร่เล่าสู่กันฟังในวง TLC ด้วยค่ะ
เรียนภาษาอังกฤษกับครูแบมสนุกมากๆเลยค่ะ
สัมผัสได้ถึงความตั้งใจของครูแบมครับ
ครูแบม is super kind. I enjoy her class.
ครูแบมทำให้หนูกล้าสื่อสารกับคนต่างชาติ
ครูแบมสอนเก่งมากครับ
รักครูแบมนะคะ
ขอฝากถึงคณะครูทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ เราต่างรู้ดีว่าทุกวันนี้ไม่ง่ายเลยสำหรับการจัดการเรียนการสอน โลกหมุนไปอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยี แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ ก็คือการพาเด็กๆไปให้ไกลขึ้น วันละนิด วันละก้าว เรามาร่วมก้าวและสร้างการเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันนะคะ